ฮัลโหลสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ map One Block กันนะครับ วันนี้ผมก็มาลองเล่นดูนะ map One Block เพิ่งโหลดลงเมื่อกี้เลยลงด้วยนะ <laughs> โอเคไปอันดับแรก ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับน่าสนใจมากนะครับผม กับรายการโอเกมเมอร์ลืมเปิดรายการในเวนะไปลุยอยู่กับน้องวัวสุดน่ารักเหรอไปมันต้องตีบล็อกนะลองตีแต่โหเหี้ยนึกว่าล่วง คือบล็อกจะ generate ใหม่เรื่อยๆโอ้ยเหี้ยกระตุกเลยโอ้โห โอ้โหอะไรว่าตีอะไรหนึ่งอย่างนี้เป็นกระตุก โอเคเดี๋ยวเรา โอ้ย <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาต ต่อบล็อกออกมาก่อน โอเค เอาให้ใกล้ๆกับตรงเนี้ย อุ้ยกล่องว่ะกล่อง มีไข่กับต้นไม้แล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเราตีกล่องออกมาก่อนนะ โอเค กล่องแล้วเราก็ได้ไม้มารัวๆนะ ได้หินอีกแล้วดินหินดินทราย โอเค ที่เราจะไปถึงไหนกันเนี่ยทุกคน ลดคุณภาพแล้วนะครับ เราควรใช้ไม้ก่อนไม้คือเบสิก นะ โอเคเฮ้ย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 เอาหมู หมูกู หมูไปเลยทุกคน หมูกูแดกเลย ไม่มีหมูเลี้ยง ผมรู้แล้วเดี๋ยวนี่ เราต้อง ดักก่อนดัก <laughs> ไม่งั้นหมูร่วงโอ้โหไม่มีอะไรจะกินเลยอ่ะเลยแต่ไข่ เดี๋ยวเราทำเป็นแพลตฟอร์มมาไว้ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าผมแม่งร่วงได้หรือเปล่าแต่ผมแม่งกด shift แน่นเลยผมกลัวความสูงแต่ว่าถ้าไม่เห็นพื้นนี่ผมชิวๆนะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไม้ก่อนตัดไม้ อ๋อ ผมต้องการดินมากเลยตอนนี้ แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอากล่องมีแอปเปิลโอ้เย่เดี๋ยวเราไปทำ แอปเปิลทองโอเค ก็คือผมขอบอกเลยว่าผมเป็น Minecraft เขาเรียกว่า Minecraft มือใหม่นะฮะ <laughs> นักเล่น Minecraft มือใหม่เลยนะครับเพราะว่าภาคที่ผมเล่นภาคสุดท้ายคือ 0.5 0.6 โอ้โหเก่าเก่าชิบหาย <laughs> โอเคนะ ก็นั่นแหละ ก็คือผมกลับมาเล่นอีกทีนี้ก็ภาคใหม่เลยนะครับก็ไปซื้อ ID มาเล่นนะครับสนับสนุน ID แท้มาเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน้องๆบอกว่าให้ไปซื้อ ID แท้นะฮะเพราะว่ามันลง shader ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับผมก็ไปซื้อมาแล้วผมก็มาลงก็ภาพมันก็สวยใช้ได้จริงแหละโอ้โหเยี่ยมไปเลย very good แล้วตอนนี้เราก็ได้ดินเพิ่มแพลตฟอร์มบ้านของเรานี่ก็จะพัฒนาไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะอ๋อ เดี๋ยวเราจะพัฒนาออกทางนี้ให้มันออกฉีกไปทางนี้เยอะๆค่อยๆพัฒนาแพลตฟอร์มเข้าไป เดี๋ยวมาดูซิถ้าผมลืมวางกล่อง วางไว้ตรงใกล้ๆอย่างนี้โอเค เรามีไม้เดี๋ยวเราค่อยทำกล่อง craft หรือว่าอะไรตอนนี้ผมต้องการ ดินเฮ้ยกล่อง เฮ้ยน้ำโอ้โหเก็บไว้ก่อนเลยอะน้ำของกินอะไรพวกนี้ส่วนดินหินดินเลยวะ กล่องเก็บกล่องไว้ก่อน เพราะว่าสกายบล็อกนี่เราจะได้กล่องแบบเรื่อยๆรัวๆเรียงๆดินเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ผมว่าแม่ง เมื่อกี้ drop บล็อกอะไรวะดินเหนียวเปล่า ผมจะต่อแพลตฟอร์มลงไปข้างล่างมากเลย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรเดี๋ยว เสียงอะไร โอ้ในกล่องไม้มีไม้แล้วก็ต้นไม้แล้วเรามี torch ด้วยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าแบบนี้จะมีซอมบี้หรือเปล่าไม่น่าจะมีหรอกมั้ง เฮ้ย อ๋อโอเค ตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรหิน bedrock ปะ โอ้ยเหี้ยตกใจหมดนึกว่า bedrock spawn ขึ้นมาตีไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวขอขยายแพลตฟอร์มออกข้างๆโอเคตอนนี้ถึงเวลาที่ผมต้อง เอาไม้ดิบของผมมา craft และ เอา craft สัก10อันนะครับ10อัน ผมอยากจะทำมา แต่มันยังไม่มีหินเลยคือเราต้องโอเคเดี๋ยวเราต้องทำน่าจะต้องทำกล่อง craft ก่อนหรือเปล่า ใช่ลองดูนะ ทำ1กล่อง craft เอา1กล่อง craft ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ ผมจะได้หินน่ะแล้วหินจะไปหามาจากไหนอะเดี๋ยวตีต่อ ตอนนี้มีแต่ดินนะครับทุกคน ยังไม่ได้หินเลยมีแต่ดิน ขยายแพลตฟอร์มด้วยดินนี่มันช่างยากลำบากเหลือเกิน ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ Minecraft อีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวก็ ลองทำกันไปดูเรื่อยๆนะเพื่อจะรุ่ง โอเค ขยายแพลตฟอร์มออกไปนะ เราต้องขยายแพลตฟอร์มเพื่อให้บ้านเรามีที่อยู่เยอะขึ้น ไม่งั้นเราจะไม่มีที่อยู่ อันดับแรกฉันขอ craft เป็นขวานก่อนแล้วกันนะ ขวานไม้ก็ยังดีเพราะมันจะทำให้ฉันตัดไม้ตรงนี้ไหลลื่น เยี่ยมไปเลย โอ้หลังจากที่ใช้ขวานแล้วก็ได้ไม้มาเพิ่มอีก2ท่อนเลยทีเดียวเชียว แต่แล้วฉันรู้สึกว่าฉันมีต้นไม้เดี๋ยวฉันจะขยายแพลตฟอร์มออกไปทางนี้ เพื่อทำการปลูกต้นไม้ เยี่ยมแต่รู้สึกว่าดินไม่พอเลย ขยายไปเรื่อยๆโอ้รู้สึกว่าได้ดินที่แปลกหูแปลกตา โอ้ได้ดินเหนียวด้วยแตงโม อะไรกันเนี่ยเยอะแยะเดี๋ยวเราคงต้องทำสวนการเกษตรนะครับเป็นสวนการเกษตรลอยฟ้าได้น้ำในการทำสวนการเกษตรเฮ้ย ได้ไม้ขาวมาด้วยรู้สึกว่าตอนนี้ของเริ่มเฟ้อแล้ว เอาดินมาก่อนเอาดินมาก่อนเพื่อทำการเกษตรลอยเอ้ยเอ้ยหมูว้าวหมูมาแล้วหมูมาแล้วทุกคนหมูมาแล้ว หมูสปอนมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีอะไรให้มันกินเลยอ่ะไม่เป็นไรนะน้องหมู เดี๋ยวพี่ขอ เจอกล่องอีกทีนึงก่อนเดี๋ยวพี่จะ หาแครอทให้หนูอยู่นะ อันดับแรก เดี๋ยวพี่ขอปลูกต้นไม้ก่อน <coughs> เอาเสียงแหบเสียงแหบ เดี๋ยว น้องเล่นวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะ หาอุปกรณ์มา ให้น้อง เราได้ไม้ขาวมาเพียบเลยใช้คำว่าเพียบเลยนะสองอัน หินดินทราย ใช้มือตี ตอนนี้หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ ลงไปถ่ำข้างล่างยังไง เฮ้ยฟักทองโอ้เรามีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นแล้วทุกคนธรรมดาที่ไหนแล้ว เอ้ผมอยากจะต่อแค่เอ้ยวัวโอ้โหได้เพิ่มทั้งวันละทีนี้โอ้โห มีทั้งหมูและวัวเดี๋ยวเราต้อง ให้มันเดินออกไปห่างๆเราก่อนนะเดี๋ยวเราจะตีโดนมันนะครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราทำไมเราไม่หิวเลยวะ ปกติต้องหิวแล้วสิ นี่ผมเล่นโหมดอะไรอยู่ แต่มันไม่น่าใช่ปัญหา เดี๋ยวผมก็กดดูก่อน เล่นโหมดอะไรอยู่เนี่ยตัวเลือกง่าย ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดปกติแล้วกันนะครับเพื่อความ smooth ของความหิวมันจะได้ มีความยากมากขึ้น น้องวัวหลบไปสิหลบไป ฉันจะทุบตรงนี้ ถ้านายไม่หลบแล้วฉันจะทุบยังไงเล่า โอเคเดี๋ยวเราทำการขุดเพิ่ม ตรงนี้เราก็ได้แต่ดินรัวๆเลยนะ หินดินทรายโอ้ยฟักทองอะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะได้มีไอ้พวกนี้ปลูกแล้วนะครับ เมา เดี๋ยวเราจะทำอุ้ยนี่กล่องกล่องกล่องโอ้โหนานๆทีจะมาแต่ไม่มีอะไรดีเลย โอเค รู้สึกว่าทำไมผมได้แต่ของแบบอุ้ยได้แกะเพิ่มแกะด้วยนะได้แกะเพิ่มนะครับ ทำการเดี๋ยวเรารอได้วัวกับแกะเพิ่มอีกสักตัว2ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเพาะพันธุ์นะฮะ เพาะพันธุ์บน One Block Sky ลอยฟ้า แต่ผมมีอีกแบบหนึ่งอยู่แบบ Skyblock นะครับไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่าแต่ One Block นี่มันค่อนข้างที่จะท้าทายเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เราขอขยายเกาะก่อน น้องวัวอย่าร้องสิ โอ้ยน้องแกะอย่าขวางกันสิ ฟักทอง โอเค ตอนนี้เนี่ยจะมืดแล้วนะครับ ผมยังไม่เห็นอะไรเลย นี่คืออะไรแตงโมอีกแล้วฟักทอง รู้สึกว่าผลไม้เริ่มมารัวๆนะ ฟักทองแตงโมแตงโมผลไม้นะครับ มีดินเหนียวด้วยผม อันดับแรกเลยเดี๋ยวนะ ทำการตั้งแพลตฟอร์มก่อน ก็ตั้งแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วพระอาทิตย์ก็อยู่ฝั่งโน้น พระจันทร์ก็เริ่มขึ้นแล้วหุ้ยไก่โอเคเดี๋ยวเราเก็บไก่ไว้ก่อน นานๆที่จะมีสัตว์โผล่ออกมานะครับเป็นเรื่องที่ดี แต่โผล่มาอย่างละตัวนี่ไม่พอจะกินพอใช้กันเลยทีเดียวเชียว ดินเหนียวก็มารัวๆฉันต้องการดินนะฟักทองมันระแตงโม แล้วก็ดินอีกแล้ว เดี๋ยวขอขยายแพลตฟอร์มก่อนเดี๋ยวเราใช้ดินพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกต้นไม้กันแล้ว เดี๋ยวเราปลูกข้าวก่อนเป็น เอ็กซีดเป็นข้าวนะครับ แตงโม ดินเหนียวอีกแก อุ้ยน้องหมูเรามีหมูสองตัวแล้วทุกคน เรามีหมูสองตัวแล้วแต่เราไม่มีแครอทอะดิ ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ ขอทำฟาร์มเดี๋ยวเราจะขยายออกมาทางนี้ ชึบชึบ โอ้ยยาสูงชะมัด แล้วมันจะไม่มีหินจริงๆเหรอแมปนี้ โอเคตรงนี้เอาไว้ ใส่น้ำ ใช่ไหมมันต้องวางสูงๆใช่ไหม ใช่ป่ะ <laughs> งั้นลองงี้แล้วกัน เดี๋ยวลองแบบโง่ๆเลยแล้วกันเดี๋ยวเราคราฟที่จอบอะไรวะ ที่มันเอาไว้ขุดทำพืชนี่เขาเรียกว่าจอบนั่นแหละถูกต้องแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้เรามีซีดไม่ใช่เหรอวะ ซีดต้นไม้อ่ะเอาไม่มีเหรอ หลอมแหลมไม่มี สงสัยคนต้องปลูก แตงโมปลูกกับพื้นแตงโมไม่ต้องใช้น้ำหรือเปล่า ใช้เปล่าวะ ผมเริ่มแม่งสับสนแล้ว เดี๋ยวเก็บดินกันผมนึกว่าผมมีซีดโอ้โห ตายเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ น้องวัวน้องแกะรอพี่แป๊บ พี่จะปลูก เมล็ดแตงโมฟักทองให้ฮะ รอสักครู่นะเด็กๆฉันจะได้ไม่เหงาฉันมีพวกแกนะแต่แกน่ะหลบไปเจ้าไก่ เจ้าไก่โง่ถ้าไม่อยากตายให้หลบไป ขุดบล็อกรัวๆครับขุดบล็อกรัวๆ โอ้ยยา มีแต่ต้นไม้อ่ะฉันจะได้พืชผลผลิตอ่ะ เดี๋ยวจะได้พืชผลผลิตพืชพันธุ์ สัตว์น้ำเดี๋ยวสักครู่นะ ขุดไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เชบ เย้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีแกะ2ตัวแล้วหมู2ตัวตอนนี้เหลือวัว นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้มันว่าทำไม หญ้ามันไม่ขึ้นเลย พอหญ้าไม่ขึ้นผมก็ไม่มีซีดปลูกข้าวเว้ยเดี๋ยวเราต้องรอ ขุดจนกว่าจะเจอกล่องนะ เจอกล่องก็เป็นอะไรที่บันเทิงอยู่ทำเป็นเล่นไป ตอนนี้เจอแต่ดินเราขยายแพลตฟอร์มได้เจอไม้ด้วย โอ้ย โอเคขุดไปก่อน อุ้ยมาแล้ว2วัว มี2วัว2วัวแล้วทำอะไรก็ยังไม่ได้อะเดี๋ยวรอกล่องก่อน รอได้กล่องเพิ่มก่อน โอ้ยดินเหนียวก็มารัวๆต้นไม้ใช้ขวานขุดอย่างเดียวเลยไม่สนละ ชักช้า มันจะไม่มีหินจริงๆเหรอเนี่ยวันนี้ โอ้โหตอนนี้ตัวละครเริ่มหิวข้าวแล้ว ตัวละครในเกมเนี่ยไม่ตัวละครจริงๆนี่แหละ น้องหมูมาเพิ่มโอ้โหเต็มเกาะละกูกะจะเลี้ยง แต่ตอนนี้เริ่มเละเทะแล้ว เฮ้ยไอผลเบอร์รี่นี่ปลูกได้แต่อันตรายหน่อย เด็กๆอย่าขวางดิ เด็กๆไม่ต้องรักพี่ขนาดนั้นก็ได้โอ้โห เดี๋ยวผมขอไปขยายแพลตฟอร์มก่อนให้เด็กๆมันไปเดินเล่นที่อื่น อ่ะมานี่เร็วมานี่เร็วเดินเล่นที่อื่นเร็ว มาเดินเล่นฝั่งนี้กันเร็วเด็กๆ อุ้ยเชี่ยเสียดายของ เหมือนรู้สึกมัน ดูเหงาเหงามีแค่เราอยู่บนเกาะแห่งนี้ อยู่ตรงนั้นไปนะพวกนายนะอย่าดื้อ อย่าได้ดื้อกับฉันเชียวแหละ ฉันจะต้องหาผลซีดมาให้ได้เพราะว่าเรามีผลซีด1เราก็จะกลายเป็น2เรามี2เราก็จะกลายเป็น2อะไรวะเนี่ย นี่เราได้แกะมาเพิ่มแล้วถ้าเราได้3แกะเราก็จะได้1เตียง พอได้1เตียงเราก็จะผ่านไป1วัน เนื้อแกะยังไม่จำเป็นแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าหินมันหาจากที่ไหนอะทุกคน ผมอยากได้หินนะ แบบสแกบอลมันจะมีอะไรให้เราเล่นแค่นี้แหละเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ต้องทำขวาน มันจะไม่มีหินให้เราเลยใช่ไหม คือเราต้องพัฒนาของไปเรื่อยๆป่ะของที่ขุดมันถึงจะแปลกขึ้นไป เป็นไม่ได้นะทุกคนอันนี้มันแบบเหมือนแบบเป็นของเบสิกเว้ยนี่ทฤษฎีต้องมาทฤษฎีต้องมาเอาอย่าวางผิด วางไว้ตรงนั้นก่อน เราจะขยายแพลตฟอร์มนะครับ ให้มีที่อยู่กันมากขึ้น ผมว่าเราต้องทำการปลูกต้นไม้หรือเปล่า เป็นไปได้นะงั้นผมขออนุญาตลองปลูกต้นไม้เลยแล้วกัน โอเค ปลูกไว้ตรงนั้น1ต้น แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปลูก ต้นฟักทองเนี่ยผมไปย่อยเป็นเมล็ดก่อนโอ้ยแต่ผมก็ย่อยซะเยอะเลย ตอนนี้เรามีแตงโมไว้ทำให้มันอิ่มทอส กับทอส1อัน เอาทอสปักไว้ได้ไหมแล้วเราก็ขุด1ทอสงั้นเราทอสแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ดูสิ ไม่สนใจละ ขุดปลูกฟักทองดีกว่า ปลูกฟักทองชึบ นี่ไงผลิตภัณฑ์พืชผล กินได้ไหม โอ้ไก่เจ้าไก่เจ้าไก่สามารถกินเมล็ดฟักทองได้สรุปก็คือขอเป็นเมล็ด ฉันกินได้หมด น้องไก่บอกอย่างนั้น แต่เจ้าอย่ามากินเมล็ดฟักทองของฉันล่ะระวังร่วงล่ะเจ้าวัว ฉันจะปลูกฟักทองให้พวกนายกินนะ แต่เรามีเม็ดแตงโมเดี๋ยวฉันขอย่อยเป็นเม็ดแตงโมสัก4ต้นนะ เอาไว้ปลูกทางด้านนี้ เดี๋ยวเราเสริมดินอีกสักหน่อย โอเคตรงนี้ขอเป็นแตงโมแล้วกัน ฮะ ฉันจะปลูกอย่างนี้เลยปลูกแบบโง่ๆอย่างนี้เลย นายว่าไหมคืนนี้มันช่างแสงสวยงาม แต่ว่าทางนู้นเนี่ยพระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเจ้าหมู เอ๊ะ มันช่างเหงาเหลือเกินขออนุญาตตีดินต่อ คือนายไม่ช่วยฉันตีบล็อกนายก็อย่ามาขวางได้ไหม เฮ้ยนี่ไงฉันได้2ไก่ โอ้โหได้2ไก่เราจะทำการเพาะซุปเปอร์ไก่เลยไปจ้ำกัน เราจะได้1ไก่โอ้โห1ไก่ดีแจ๊ดแจ๊ด โอเค ขุดต่อ ตอนนี้สัตว์เริ่มเยอะแล้วแต่เราไม่มีหินไม่มีดินอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยทำให้เราต่อยอดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ดินเหนียวนี่ทำยังไงนะ4ช่องปะ1บล็อก ใช่ไหมดินเหนียว นี่ก็ดินเหนียว นี่แหละเราจะเป็นต้องทำนะครับเพื่อ ให้มีบล็อกดินเหนียวแต่ไม่รู้ว่าดินเหนียวยังทำอะไรได้เดี๋ยวดูก่อน ดินเหนียว ไม่ใช่สิ เดี๋ยวก่อนเช็คก่อนดินเหนียวต้องทำอะไรได้แน่ๆดินเหนียวดินเหนียวดินเหนียว ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขุดต่อแล้วกัน ด้วยความว่างแบบสุดติ่งกระดิ่งแมว นี่มันเพิ่งผ่านไป2คืนเองนะเนี่ย เจ้าไก่น้อยจะมามองหาฉันทำไม อุ้ยกล่องโอ้โห นานๆทีกล่องจะมาไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย ตรงนี้ต้องปลูกเอาไว้ริมๆนะฮะว่ามัน เสี่ยงอันตราย ต่อผู้เลี้ยงแล้วก็สัตว์ของเราด้วยนะครับ ฉันไม่มีอะไรให้พวกนายกินเลยอะนะ เสียใจด้วยอาจจะไก่น้อยรับไปซะ รับไปซะนะ พอโตมาเจ้าจะเป็นอาหารของฉัน ตอนแรกก็เหงาแหละแต่พอสักพัก เริ่มเยอะแล้วนะพวกมึงเนี่ย เยอะเกินไปปะวะ เยอะเกินไปแหละ เงินละสิ พวกนายมายืนให้กำลังใจฉันใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะได้หินนะสิ แต่เราก็ต้องพยายามต่อไป เล่นโหมดนี้ความหิวมันก็ไม่ลดซะด้วย เสียงอะไร ใครห้า นายเหรอ ฮะ นายก็หน้าตาเหมือนฉันนี่นา ว่าไงโครกี้ ว่าไงแพะปี้ โอ้ กล่องนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลย นี่เราจะได้อะไรดีๆกับเขาไหมเนี่ย เฮ้ย เนี่ย นายเห็นนี่ไหม นี่คือเลขแห่งการเปลี่ยน มันจะมีของที่ดีขึ้นทุกๆครั้งที่เลขนี้มันนับ ก็พูดไปงั้นแหละ พูดไปเรื่อย แต่ว่ากองไฟดีทำยังไง ฉันอยากทำกองไฟ ต้องใช้ถ่าน แต่ว่าเตาเผาเรายังไม่มีเลยอะนะ มันนับทำไมฉันก็อยากรู้ เฮ้ย ว่าไงคอกกี้ เราเจอหินแล้ว นี่มันคือ ผลแห่งความสำเร็จที่เรารอกันมาหลายวัน ต้องขอบคุณพวกนายมากๆเลยที่มายืนให้กำลังใจฉันนะ ขอบคุณมากๆจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจฉันนะคอกกี้ ใช่ไหมคอกกี้เบอร์2โอ้แพปปี้ เราจะขุดหินก้อนแรกของเกมนี้กัน Let's go กับ pickaxe โอ้ฉันได้หินแล้วคอกกี้ ว้าว มีหินนี่มันสบายใจจริงๆเลย อันนี้ก็ขุดหินรัวๆเลยทีนี้ หินทั้งวันแหละ ปั๊มเลย เราจะได้มีเตาเผาไง ฉันจะได้ย่างนะพวกนายกินยังไงล่ะ <laughs> ฉันล้อเล่นนะ เดี๋ยวฉันขอทุบหินก่อน ฉันมีพืชพันธุ์และฉันไม่ค่อยหิวข้าว ฉันจะอยู่กับพวกนายตลอดไปเลยนะ ไม่ต้องมาใกล้ฉันเชียวนะ ตอนนี้ฉันได้ถ่าน เย้ โอ้ตอนนี้ฉันได้หินมาจำนวนมากเลยแหละ เฮ้ย เหมือนฉันจะได้เหล็กว่ะ ฉันจะได้เหล็กว่ะแฮปปี้ ใช่ไหมตรงนี้มันคือเหล็ก ตอนแรกฉันก็นึกว่าหิน แต่มันคือเหล็กเว้ย ตอนนี้ฉันเริ่มเพ้อเจ้อแล้ว อันดับแรกเดี๋ยวฉันต้องไปครับ ที่ขุดหินน่ะ เพราะว่า pickaxe แบบหินเนี่ยมันจะทำให้เรา มี damage ที่จะตีเหล็กได้นะ นี่ นายเห็นนี่ไหม เราจะได้เหล็กกันแล้วนะ1ชิ้น ใช่ แล้วก็เหล็กชิ้นที่2ชิ้นที่3ก็ค่อยๆมา เฮ้ยถ้าเราเหยียบอย่างนี้ล่ะ ว้าว จะเป็นการปั๊มหินเฮ้ย นายอย่าขว้างฉันสิ เห็นไหมเนี่ยฉันกำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ว่าไงแพปปี้ เราได้เพื่อนใหม่ เราได้คอกี้เห็ด โอ้ เราได้เพื่อนใหม่สำหรับวันนี้เราจะไม่เหงากันแล้ว ใช่ไหม ฉันว่าฉันต้องขยายแพลตฟอร์มให้พวกนาย เพราะว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มไม่มีพื้นที่จะยืน มันไม่ค่อยเพียงพอเลย เดี๋ยวฉันต้องทำเตาเผาก่อน นี่เรามีเตาเผาแล้ว ฉันจะทำไม้ ไม้บวกไม้เป็นไม้ฉันอยากได้ฐานฉันอยากทำกองไฟเล็กๆเอาไว้ตรงนี้ พวกนายจะได้มีที่ยืนกันยังไงล่ะ ดีไหมล่ะ แต่ว่าขวานของฉันหายไปไหนฉันจะอัปเกรดเป็นขวานหินซะหน่อยนะ ขวานหินหน้าตาจะดูดีกว่า ส่วนเราจะใช้ขวานไม้อันนี้ให้มันแตกเดี๋ยวสักครู่นะ ฉันขอตัดไม้อีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวฉันจะทำการปิดรายการสำหรับ เรียกว่าวันแรกแล้วกัน1 day ใช่ไหมมันผ่านไป1 day แล้วใช่ไหม ต้นไม้เพิ่มอีกสักหน่อยเรามาดูผลประกอบการ เอาไว้ตรงนี้แก นะ โอเค สำหรับนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อ part หน้านะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะแล้วก็สวัสดีเพื่อนใหม่ข้างหลัง คอกี้แบบเห็ดนะครับ โอ้มีไข่พอดีเลย นี่คือผลิตภัณฑ์จากฟาร์มของผม นี่คือไข่ไก่สดๆร้อนๆที่เมื่อกี้เลย แล้วก็มีน้องหมู3ตัวแล้วก็น้องวัว เป็นวัวธรรมดาแล้วก็แกะนะครับแล้วก็ไร้ไก่แล้วก็ไก่เล็กตัวเล็กๆนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยสำหรับ One Block นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับ One Block part ที่2กับ oldgamer ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย